ตอนนี้ เวลา เที่ยงคืน50 นาที โอ้ยตอนเช้าต้องไปฉีดวัคซีนทำไมมึงไม่นอนเนี่ย8 โมงครับพรุ่งนี้ต้องไปฉีดวัคซีน ก็ เที่ยงคืนจะตี 1แล้วยังไม่นอนโอเคเดี๋ยวรอเช้าเลย หลับตอนไหนก็ตอนนั้นฮะ จะไปดูตอนเช้ากัน ว่าจะตื่นไหม สรุปได้นอนตี 2นะฮะเมื่อคืนโอ้ น้องโทรมาปลุก ตั้งแต่8 โมง โอเคครับเดี๋ยวแต่งตัวกัน let's go
เรียบร้อยครับ ฉีดเข็มแรก กำลังจะกลับ แบตหมด แบตหมดครับ นี่ครับตัวการ เปิดไฟหรี่ไว้ <laughs> โอ้ตาย เข็นไปรอบหนึ่งครับไม่ติด ตายตายอย่างนี้ รถแรงในตำนานครับ ฉีดเสร็จออกกำลังกายครับ เข็นรถ
หมอบอก ห้ามใช้เลย ฉีดเสร็จใช้ปุ๊บเลย
เย้โคตรสวยเลย